ดูดวงชาวราศีมีนอำนาจบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็ม ปี 2507 เทพมาให้โชคเป็นเศรษฐีเงินล้าน อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ด้วยดี ท่านจะทำสิ่งใดก็สมหวังดังใจหมายชะตาราบรื่นแช่มชื่นเป็นไปได้ด้วยดีผ่านอุปสรรคหมู่มาร เรื่องราวต่างๆเรื่องราวที่ไม่ดีท่านจะได้ไต่ตองดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะได้เลือกสิ่งที่ใช่สิ่งที่ไม่ใช่ท่านจะไม่เลือกแต่เลือกให้ดีครับในโชคชะตาในปีนี้ ปีนี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่อุปสรรคข้างหน้าต้องเดินอ้อมอย่าตรงไป ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปปะทะมิอันควรมิอันควร จะบังเกิดขึ้นกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยช่วยหนุนนำ โชคชะตาปกติแล้วเจอเรื่องราวต่างๆก็มารุมเร้าแต่ว่าปีนี้จะโดดเด่นไม่มีเรื่องรุมเร้า แต่ว่าจะมีเรื่องอื่นแทนด้วยอำนาจบารมีวาสนาท่านต้องปะทะกับศัตรูหมู่มารกิเลสตัณหาก็คือความรวย ทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังเข้ามาท่านจะรวยเป็นเศรษฐีเงินล้าน พอรวยแล้วอย่าลืมตัวลืมตนนะครับทุกสิ่งทุกอย่างต้องจำเอาไว้เวลายากจนยากลำบาก มีใครอยู่ข้างท่านบ้างดูให้ดี นะครับคนคนไหนที่คอยช่วยเหลือปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านในเวลาท่านยากจน ผมขอทำนายว่าปีนี้ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศ ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านจะได้มองการไกลกับเรื่องราวต่างๆได้เห็นกับทุกสิ่งทุกอย่าง โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาโอกาสที่ดีเข้ามาถูกจังหวะหรือไม่ เงินทองไหลมาเทมาจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมและดวงชะตาจะเปิดท่านมองการไกลถึงอนาคตมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมองถึงเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาประเดประดัง นะครับเงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับผมชะตาชีวิตจะมีเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านครับ จัดแจงให้ดีทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังเข้ามา หนุนนำโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา ความรักของท่านจะเข้ามาในปีนี้ ท่านใดที่พบรักในปีนี้ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเพราะว่าคู่ครองของท่านจะมีลักษณะสวยโดดเด่น นะครับบารมีหนุนนำโชคชะตาสวยหยดย้อยอำนาจบารมีวาสนานะครับถ้าเป็นท่านชายก็เป็นผู้ที่มีบุญกุศลวาสนา มีบารมีมาก จิตใจเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง ท่านจะพบแต่สิ่งดีๆนะครับท่านจะพบโชคลาภเงินทองบารมี สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน จัดแจงตามแบบแผนความเล่าร้อนเกิดขึ้นในโชคชะตา วัฏจักร จะเกิดขึ้นหมุนเวียนแปรเปลี่ยนพัฒนาไป เงินทองจะไหลมาเทมาประสบสำเร็จท่านจะเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ประสบความสำเร็จนะครับสุขสมสมหวังดังใจหมายข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับชะตาชีวิตราบรื่นแช่มชื่นนะครับเจอเรื่องราวลึกลับเรื่องราวอาถรรพ์เกิดขึ้นในปีนี้เป็นเรื่องปกติ นะครับผมการชิงไหวชิงพริบมีคนเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมก็ต้องระวังตัว นิสัยไม่ดีนะครับผมจะเข้ามาคนนิสัยไม่ดีจะเข้า มาทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ดูถูกเหยียดหยามในโชคชะตาแต่รู้หารู้ไม่ว่าชาวราศีมีนดวงชะตาเทพมาให้โชคเป็นเศรษฐีเดี๋ยวเองได้รู้ นะครับผมบุญกุศลวาสนาของชาวราศีมีนเข้ามาจัดเต็มแล้วจะทำอะไรก็ประสบสำเร็จแช่มชื่นราบรื่น ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านสุขสมสมหวังดังใจหมายนะครับผมจัดแจงกันทุกสิ่งทุกอย่างเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จนะครับผมจะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินบุญกุศลเข้ามาตกตำแหน่งตัวท่านแล้ว นะครับบุญกุศลเข้ามาตกตำแหน่งตัวท่านแล้ว แต่ถ้านะครับผมได้มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาและชิงไหวชิงพริบ นะครับชิงไหวชิงพริบกับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับผมเงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ การมองการไกลถึงอนาคตมองถึงเรื่องราวต่างๆเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา นะครับผมท่านจะได้รับข่าวสารที่ดี ข่าวสารที่โดดเด่นข่าวสารที่มีอำนาจนะครับเข้ามาสนับสนุนก็แปลว่าท่านจะมีอำนาจในปีนี้นั่นเอง ดวงชะตาเทพมาให้โชคท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้านใครที่ดูถูกเหยียดหยามชาวราศีมีนไว้บอกได้เลยว่าท่านเตรียมตัว นะครับผมชาวราศีมีนเอาคืนแน่นะครับผมแต่สู้กันด้วยสติปัญญาไม่มีอะไรต้องเสียไม่ต้องกลัวครับ นะครับช่วยเหลือกันและกันเป็นศัตรูแต่ว่าขอคนละครึ่งทาง นะครับผมปัญหาต่างๆวิ่งเข้ามาฟ้าผ่าตรงกลางใจ นะครับผมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน นะครับผมเรื่องราวนอนไม่หลับต้องบ้าระห่ำต่อสู้นะครับผมใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบไปสู้กับใครเพราะว่าสู้ไปมีแต่เสียปีนี้ ให้อยู่เฉยๆนะครับสู้ด้วยสติปัญญาและท่านจะประสบความสำเร็จการกล้าได้กล้าเสียสู้กับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีมิอันควรมิอันควรมิอันควร อย่าต่อสู้ในลักษณะนั้นการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขอย่างเร่งด่วน และดวงชะตาโชคชะตาจะบังเกิดใครบางคนจะเข้ามาในชะตาชีวิตนะครับสุขสมสมหวังดังใจหมายเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นมาทันทีทันใด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จ ความรักความแช่มชื่นความราบรื่นนะครับผมแต่ว่าเป็นรองเขานะครับรู้สึกเป็นน้อยรู้สึกไม่ใช่หลวงรู้สึกไม่ใช่ใหญ่นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับท่านจงทำใจไว้ก่อนชาวราศีมีนนะครับผมถ้าคนคนนั้นเรามาทีหลังก็ช่วยไม่ได้ท่านควรที่จะต้องค่อยๆใจเย็นเดี๋ยวโชคชะตาของท่านจะเปิดเองการสับสนของงวยจะมีใครบางคนเข้ามาให้เลือกท่านควรที่จะต้องเลือกคนที่ใช่เพราะว่ามนต์เสน่ห์จะเข้ามาเกี่ยวพันกับท่านในปีนี้ ปีนี้จะเข้ามาสนับสนุนหนุนนำโชคชะตาเหมือนมีอะไรบางอย่างมาล้อมปิดกั้นนะครับสาวสาวลุมเล้าหนุ่มหนุ่มลุมเล้าป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมจนทำให้ท่านรู้สึกว่านะครับผมถึงเวลาบุญกุศลวาสนาที่ท่านจะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาและดวงชะตาจะเปลี่ยนแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดี นะผมข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วนะครับผมอะไรบางอย่างที่ทำให้ท่านเศร้าโศกเสียใจปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะบังเกิดรู้สึกจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนามองการไกลเห็นอะไรบางอย่าง นะผมเดี๋ยวจะได้เจอแล้วเดี๋ยวจะได้พบแล้วเดี๋ยวจะได้ปรับปรุงแก้ไขแล้วเดี๋ยวจะได้ครอบครัวสุขสันต์หรรษา ชะตาชีวิตแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านท่านจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมายได้ข่าวดีเข้ามาอย่างจัง นะครับผมคนคนนั้นจะเข้ามาสนับสนุนค้ำชูเจ็บปวดรวดร้าวมีดปักตรงมาเต็มตัวนะครับผมภายในใจลึกๆนะครับไม่รู้จะพูดยังไงออกมานะครับผมท่านจะกระอักกระอ่วงแทบจะทนไม่ไหวรู้สึกเศร้าเสียใจ นะครับเหมือนกับเราเป็นรองเขา นะครับผมแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ลองแค่แป๊บเดียวเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แค่แป๊บเดียวโชคชะตาเทพมาให้โชคแล้วท่านจะเป็นเศรษฐีและท่านจะรวยนะครับผมเตรียมเงินทองเอาไว้เงินหล่นลงมาจากฟ้านอนอยู่ก็นับเงิน นะครับ10 ล้าน100 ล้านพันล้านนั่งจนเต็มกระเป๋าแล้วผมเปิดไพ่ย้ำดวงตาโชคชะตาของท่านยืนหยัดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะครับผมเอาจริงเอาจังเพราะฉะนั้นปีนี้ทำใจสบายๆครับ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดเต็มแก่ตัวท่านแน่นอนนะครับผมดวงชะตาในท้ายปีมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาและทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นดีเอง นะผมเทพเทวดาฟ้าดินประทานพรประทานโชคให้แก่ท่าน นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาประเดประดังทำให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน เป็นเศรษฐีเงินล้านขึ้นมาทันทีทันใด นะผมดวงชะตาแสงสว่างมาเกิดปักธงลงมาแล้วปักธงลงมาแล้วนะครับธงจะเข้ามาสนับสนุนนะครับจะทำให้ท่านต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง นะครับการที่ท่านจะเป็นเศรษฐีมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะฉะนั้นการตัดสินใจ นะผมมันต้องอยู่ในเกณฑ์ศีลธรรม นะครับเป็นคนซื่อสัตย์ซื่อตรงมัธยัสถ์อดทน นะครับและองค์เทพจะเข้าข้างท่านนะครับอย่าผิดแผกแนวผิดแผกแบกแนวไม่เอา นะครับชาวราศีมีนขอให้ท่านมีความสุขนะครับผมขอให้ท่านสุขสมสมหวังนะครับดังใจหมายทุกประการขอให้ท่านประสบความสำเร็จดวงตาเห็นธรรมโชคชะตาบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปกปักคุ้มครองรักษาเมตตาประทานพรประทานโชคให้แก่ท่านเถิด สาธุ สาธุ สาธุขอให้ท่านมีความสุขสมหวังดังใจหมาย ให้ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองต่อแต่นี้ไป นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับ